ขำตอนเดียวจบ ตอน ป้าข้างบ้าน สอดรู้สอดเห็น มาแล้วจ้า มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่า ซัน ซันเป็นคนที่ ชอบเรื่องสควิดเกมมากๆ โห คนเล่นกันหลายคน น้ำตาลก็ทำไปแล้ว A E I O U ก็ทำกับป้าข้างบ้านนี่ โอมอะไรอีกว่า สะพานกระจกก็ทำแล้ว ชักเกยอร์ก็ทำแล้วปลาหมึก ก็ทำแล้ว ทำอะไรอีกวะ อม เฮ้ยหนู เอ้ย ป้า เป็นไรวะวันนี้ตัวลอยเชียวนะ ป้าใช้เก้าอี้ล่องหน ผมรู้นะป้า ป้าจะทำอะไรอีกเนี่ยสควิดเกมไหมสควิดเกมด่าน้ำตาลมันสนุกมากเลยนะ ด่าน้ำตาลเหรอครับ โอ้ยช่วงนี้ป้าติดสควิดเกมมาก เนี่ยหนูเล่นสควิดเกมเก่งป้า ก็เก่งอยู่นะคะป้า แหม แน่จริงก็มาวัดดวงกันให้ได้เซ A E I O U เฮ้องั้นเราก็มาวัดกันดิ ว่าป้า จะทำได้ ดีแค่ไหน เฮ้ยเล่น Roblox ดีกว่า Roblox Squid Game มีแล้วนะป้า A E I O U ได้ โอ้ยสนุกเว้ย เอ้าผลักป้าล้มทำไม ก็น่านะป้า โอ้โหเอาแต่ชนะอยากชนะผมอ่ะป้าเนี่ยนะ และป้าข้างบ้านก็ชื่อว่า มิว ป้ามิว ผมชนะแล้วเว้ยผลักป้าทำไมป้าจะผลักบ้า นี่แน่อ๋ ยผมแพ้เลยเป็นเพราะป้านั่นแหละ และทั้งสองคนก็ เล่นด้วยกันและไม่อิจฉาริษยาด้วยกัน เรื่องสั้น ขายขำจบแล้วค่ะ เอาละค่ะเรื่องนี้นะคะ ก็อาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะ แต่ตั้งใจทำมากเลยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย